สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับซีรีส์คู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูครับ โดยรองศาสตราจารย์ดรพิมพันธ์เดชคุปต์ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและการสอนและการศึกษาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ จะมาวิเคราะห์นวัตกรรมการเรียนรู้ที่เราจะเปิดเป็นตัวอย่างให้ชม แล้วอาจารย์จะวิเคราะห์ว่าจากเนื้อหาแบบนี้เขาสอนอย่างไรสอนแบบไหน เข้าหลักเกณฑ์เข้าอะไรบ้างเนี่ยนะฮะที่เพื่อนครูจะนำไปใช้ได้อย่างง่ายมากครับไปออกแบบไปวางแผนการสอนหรือเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ได้เลยทีเดียวครับ แล้วจะมีครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วย วันนี้เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับในระดับชั้นมัธยมศึกษา เรื่องวรรณกรรมเพลงกับการวิเคราะห์วรรณคดี พอบอกวิเคราะห์ พอมีวรรณคดี พอวรรณกรรมนี่บางทีเด็กก็โอ้ย จะไหวไหมเนี่ยนะฮะ <laughs> เด็กจะเหมือนจะถอยไปก่อนนะฮะแต่วันนี้เด็กจะเรียนอย่างสนุกสนานมากครับ
ในครั้งนี้เนี่ยตัวชี้วัดเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของการวรรณกรรม เพลงวรรณกรรม
ครับ
ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์
อืม
วรรณคดีนะคะซึ่งตัวเหล่านี้เนี่ยก็จะกำหนด
ครับ
สาระการเรียนรู้แกนกลางค่ะก็ว่าก็คือว่าเด็กจะได้เรียนรู้เรื่องของหลักการวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์คำสองตัวเนาะวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์วรรณกรรม
อืม ครับ ครับ
นะคะรวมทั้งวรรณคดี
อืม
ซึ่งในการ วิเคราะห์และวิจารณ์เนี่ยเขาก็จะมีกรอบ นะคะจะดูยังไงบ้างอาจจะดูจุดมุ่งหมายดูรูปแบบดูกลวิธีดูดูลักษณะของเนื้อหา
อืม ครับ
รวมทั้ง อาจจะดูในเรื่องของอะไรนะคะรูปแบบของวรรณกรรมของวรรณคดีนั้นๆเป็นต้นเป็นกรอบในการวิเคราะห์อันนี้
ครับ อืมครับ
ปรากฏอยู่ใน
หลักสูตรแกนกลางไหม
ตัวชี้วัด
อ๋อในตัวชี้วัดนะครับ
ตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสอดคล้องเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช
ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เยี่ยมนะคะ
นะฮะ ครับนี่ก็คือกรอบเป็นแบบนี้ครับแต่ทีนี้วิธีที่ครูจะไปสอนเทคนิคอะไรที่ทำให้เด็กนั้นสนุกสนานแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ซึมซับเอาการวิเคราะห์วิจารณ์วรรณกรรมวรรณคดีเข้าไปเนี่ยต้องชมตอนนี้ครับเชิญครับ
นักเรียนชั้นม หก กลุ่มนี้กำลังซักซ้อม เตรียมตัวเพื่อจะขึ้นโชว์ในมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเขา ในชั่วโมงภาษาไทย
ดิฉันนางศรีสุพร วุฒิกพงศ์ตำแหน่งครูอันดับคศสามโรงเรียนศึกษานารีวิทยาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในชั่วโมงนี้นะคะเรียนครูตั้งชื่อกิจกรรมนี้ไว้ว่าการพินิจวรรณกรรมเพลง พินิจก็คือการศึกษาที่ลึกซึ้งกว่าปกติการที่นำเรื่องเพลงมาให้เด็กวิเคราะห์ก่อนเนี่ยนะคะก็มองดูที่ว่าถ้าเรา พาเด็กเข้าไปวิเคราะห์วรรณคดีเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเบื่อเราเลยจัดทำเป็นหนึ่งหน่วยนะคะสำหรับการวิเคราะห์วรรณกรรมเพลงเราเริ่มต้นโดยให้นักเรียนเขาแบ่งกลุ่มจัดกลุ่มก็จะไม่ใช้กลุ่มใหญ่เพราะถ้ากลุ่มใหญ่เนี่ยจะทำให้นักเรียนทำงานไม่ทั่วถึง นะคะก็จะใช้กลุ่มแค่สามคน นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขาเลือกเพลงที่เขาชอบ
เพลงจูบ
เพลงจูบก็
อ่า ศิลปิน
ศิลปินก็ Jetset'er ไงถอดความเพลงดิโจ
ก็เดี๋ยวโจโจถอดเดี๋ยวแพรหายนี่อุปมา
เออ
พวกอุปมาพวกโวหารอะไรเงี้ย
เอาก่อนเลยถอดไงวะ นั่งอยู่ตรงนี้
อะไรนะ อ๋อนั่งอยู่ตรงนี้
ข้างกาย
ข้างกาย
ฉันไม่มีเธออยู่
ฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู
เรานั้นโชคดีกว่าใคร
เรานั้นโชคดีกว่าใคร
เขาเหงาปะวะ
เขาเหงาไง
เฮ้ย เอ อ
อยากอยากมีแฟนเปล่า
เออเขาอยากมีแฟนอ่ะเขาอยากมีคนรู้ใจอ่ะ
เอออยากมีแฟน มานั่งอยู่ข้างๆเขาเว้ย
ไม่เขามีคนในนี่แล้วเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว
เอามีเหรอ เขาอยากจูบเปล่า
ใช่เหรอ
เออแล้วแบบประมาณว่า
เออ
เขาเนี่ยโชคดี
เออที่มีคนคนนี้อยู่ใช่ปะ
ที่มีคนนี้
อืมเพราะเขาไม่ได้ฝันไปประมาณนั้น
อ๋อ
เราจะมีใบงานในการวิเคราะห์วรรณกรรมเพลงค่ะก็วิเคราะห์ไปตามหัวข้อตามหลักเกณฑ์ที่ได้เรียนเพื่อเตรียมพร้อมในการวิเคราะห์วรรณคดี ตามหัวข้อที่ให้ไว้ก็จะประมาณเกือบยี่สิบหัวข้อ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกเพลงหนึ่งเนี่ยให้เลือกประมาณ สามถึงห้า หัวข้อให้เขาเลือกเอาเอง ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนบอกว่ามีอุปมาโวหาร ค่ะเขาก็จะต้องอธิบายได้ว่าอุปมาโวหารคืออะไร แล้วก็ไปยกตัวอย่างมาจากเนื้อเพลง
ดังนี่ไงเปรียบดังวงไว้ก่อน
นี่ดังวงวง Circle
นี่ได้แล้วอันนึงเปรียบดัง
เป็นอุปมา
ดังเป็น
เปรียบดังความฝันหรอ
ดังเป็น อุปมา
อืม
นี่ไงดังแล้วแล้วใช่ไหมอุปมา
อืม
ถ้าเป็นให้หาโวหารพระพจน์เนี่ยเด็กจะมีความเข้าใจผิดตั้งแต่คำอธิบาย ซึ่งก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งของการสอนนะฮะเอาสิ่งที่ผิดมาอธิบายแล้วทำให้เด็กเขาจะมีความเข้าใจมากขึ้นตัวอย่างเช่นอย่างคำอุปมากับอุปลักษณ์นะคะเด็กก็จะคลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจอย่างอุปมาเนี่ยเราก็ให้เขาท่องอุปมาเปรียบเหมือน นะคะถ้าเป็นอุปลักษณ์ก็คือเปรียบเป็น แล้วก็ให้เขาจดว่าอุปมาจะมีคำว่าอะไรบ้าง ดุดดังดังเพี้ยงอะไรเนี่ยนะคะเด็กเขาก็จะมีแต่เขาไม่ค่อยท่อง แต่ถ้าเขาเข้าใจว่าอุปมาคืออะไรเนี่ยเขาจะไปทำได้อย่างถูกต้อง
อันนี้เป็นอุปลักษณ์ เข้าใจปะ
เปรียบเหมือนหรือเปรียบเป็น
เปรียบ เออนั่นแหละก็มีคำว่าคือ แล้วก็
อันเนี้ยจะได้ป่ะให้บอกว่าแม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไร
อะไรอ่ะ
ก็เป็นคำถามไม่ต้องการคำตอบ
ใช่อันนี้ปฏิปุจฉา
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ลมเนี่ยลมช่วยพัดพาใจนี่เก่าเกินจริง
อืม
เออ
ใช่อันนี้กล่าวเกินจริงอันนี้เขียนไว้ก่อนนะกล่าวเกินจริง
คำอติพจน์หรืออธิพจน์นะคะทั้งสองคำแปลว่ายิ่งใหญ่คือกล่าวเกินจริงอย่างยกตัวอย่างเช่นเรียมร่ำน้ำเนตรท่วมถึงพรหมชายหนุ่มนี่ร้องไห้นะฮะ ถึงหญิงอันเป็นที่รักจนน้ำตานี้มากมายท่วมไปถึงสวรรค์ชั้นพรหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามยกตัวอย่างที่เขาจะมองได้เห็นได้ชัด นะคะแล้วเขาก็จะไปหามาจากเนื้อเพลง คนน้อยๆสามคนเนี่ย เราจะเห็นเขาช่วยงานกันอย่างดีเยี่ยมเลยคนนี้ลอกเพลงคนนี้เปิดหาศัพท์จากเพลงอีกคนหนึ่งก็จะไปคอย หาข้อมูลตามที่เขาหามานะคะใครแต่งมาเรียบเรียงจบด้วยการให้ข้อคิด เพลงนี้ให้ข้อคิดอะไร
รู้เธอมีข้อเสียเต็มไปหมดปีดวีนแต่ขี้งอนแบบฝุดๆก็คือแบบมันบอกว่าเออผู้หญิงอะทั้งปีดวีนแต่ขี้งอนใช่ป่ะแต่ว่าฉันอันนี้ก็คือแบบคนร้องถูกป่ะ
อืม
อืมอืม
แต่ก็จะรักเธออะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ต่างต่างฝ่ายต่างให้ยอมรับนิสัยของส่วนตัวให้ของกันและกันให้ได้ใช่ป่ะมันจะได้แบบเออจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข
ผู้ชาย
ถ้าเกิดไม่ได้สนใจอะไรมากนะก็คือจะฟังแต่ผ่านๆก็จะไม่รู้ว่าเพลงนี้มีอุปลักษณ์อุปมายังไงแต่ว่าถ้าเกิดได้ทำการเรียนวิเคราะห์วรรณกรรมเพลงก็จะได้รู้ถึงว่าเพลงนี้ที่จริงแล้วจะมีความหมายหรือว่ามีกลยุทธ์ในการแต่งของผู้แต่งที่จะถ่ายทอดให้แก่ผู้ฟังมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดอะครับ
ในสัปดาห์ต่อมาก็ถึงเวลาที่นักเรียนจะได้มานำเสนองานหน้าชั้นเรียน
นี่ครูก็จะมีข้อตกลงว่า ในที่นักเรียนมีสมาชิกสามคนเนี่ยคนหนึ่งต้องเป็นพิธีกร นะคะมาแนะนำวงสมาชิกในวงจากนั้นจะร้องเพลง จะเป็น one man show นะคะหรือจะเป็น duo trio อะไรก็ว่าไปร้องพร้อมหมดก็ได้บางคนเขาเล่นกีตาร์ได้ ค่ะเขาก็จะเล่นกีตาร์ประกอบ แล้วเขาก็มาร้องเพลงเพื่อนก็เตรียมเขียนป้ายเขียนอะไรซึ่งเขาจะทำเหมือนที่เขาดูคอนเสิร์ตมามันก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานในห้อง รู้สึกว่าจะเป็นเสียงกรี๊ดกราดแบบอธิพจน์นะคะ กรี๊ดเกินจริงค่ะ
เรียนคุณครูศรีสุพรและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราวง Always จะออกมานำเสนอการวิเคราะห์วรรณกรรมเพลง ซึ่งบทเพลงที่เราจะออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็คือเพลงถามจันทร์ซึ่งเป็นบทเพลงของวง twenty-five Hour
เคย อยากลองเป็นพระจันทร์ ลอยขึ้นฟ้าสักวัน อย่างนั้นคงดี อยู่บนนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ใกล้ๆเธอ แต่อยู่ตรงนี้เพียงฉันและเธอ
อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้ต่อไปเรามาเชิญรับฟังความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเพลงนี้เลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ชื่อเพลง เธอคือหัวใจของฉัน ผู้แต่งนิกรณวี ที่มาของเพลง ผู้แต่งต้องการจะสื่อให้เห็นถึงทัศนคติของเขาที่มีต่อความรักค่ะ ความรู้ สัมผัสสระ เช่น มา หา นาน ผ่าน คน พ้น โวหารภาคพจน์ ก็จะเป็นอุปลักษณ์คือการเปรียบเป็นค่ะ คือเธอคือหัวใจของฉันตั้งแต่นี้ ข้อคิดให้ได้จากเรื่อง ไม่ว่านานแค่ไหน สักวันเราต้องเจอกับคนที่ใช่ค่ะ วงของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
มาดูคะแนนกันค่ะสำหรับพิธีกรนะคะมีการนำเข้าครบถ้วนขับร้องและดนตรีไพเราะมากได้สิบนะคะความรู้เนื้อหาให้สิบคะแนนแต่ในเรื่องของความพร้อมครูเลยเอาเรื่องของอักขระที่ยังไม่ชัดตัดหนึ่งคะแนนได้เก้าคะแนนรวมคะแนนได้สามสิบเก้าเต็มสี่สิบปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ถ้าเราให้วัยรุ่นทำอะไรในสิ่งที่ใกล้ตัวเนี่ยเขาก็จะเกิดความรักความชอบซึมซับเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วในที่สุดพอถึงขั้นที่เราไปวิเคราะห์วรรณคดีจริงๆเนี่ย เขาทำอย่างถูกต้องนะคะหาข้อผิดได้ยากมาก ก่อนที่เขาจะเข้ามาสู่การวิเคราะห์วรรณคดีเนี่ยค่ะเขาต้องถอดคำประพันธ์เป็นนะคะจากเนื้อหาที่เขาอ่านเพราะว่าเนื้อหาเป็นร้อยกรองหมดทั้งนั้นเด็กก็ต้องถอดให้เป็นร้อยแก้วก่อนตรงนี้ครูก็จะสอนหลักเกณฑ์ในการถอดคำประพันธ์แนวทางในการถอดความเราว่าไปทีละบาทถ้าเป็นโครงนะฮะบาทที่หนึ่งรักราชจงจิตน้อมภักดีท่านนาเห็นไหมคะให้หาประธานมาก่อน ใครเป็นคนรักคะ ก็ต้องพูดโดยทั่วๆไปหมายถึงเรา นะฮะทีนี้ครูบอกในเรื่องนั้นมีใครบ้างแปลว่าใครเนี่ยไม่ใช่ประธานทีเดียวค่ะ นะคะมันอาจจะมีใครอีกหลายๆคนที่เราเคยได้ยินใครทำอะไรกับใครนะคะแสดงว่ามีอีกใครหนึ่งนะมามาเป็นคู่สนทนาด้วยหรือว่าทำกิจกรรมนั้นๆเว้นเมื่อไหร่เหตุการณ์หรือสิ่งที่ทำนั้นทำเมื่อวันเดือนปีใด นะคะสุดท้ายของ W ก็คือ why ทำไม
อันที่จริงหญิงชายย่อมหมายรักอะคือความจริงแล้วอะ
ที่จริงแล้วอ่ะเออ
เออผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
ย่อมต้องการความรัก
นั่น
แต่ มิใช่จากตัดทางที่สร้างสม
มิใช่จาก ตัดทาง
แต่จะไม่ทำลายความสุขที่ได้สร้างด้วยกันไว้อ่ะ
อ่า สร้างเออสร้างมา แม้นจากรักรักไว้ในอารมณ์ ก็เก็บไว้ไง
เอออ่ะ
เรา
ถ้าเกิดจะรักก็ต้องแบบ
ความรักของเราไง
เก็บไว้ในใจก็ได้
ขยื่นโยกก็แต่กิ่งไม่ทิ้งที่อาจจะอะไรอะ
ขยื่นโยก แต่ถึงไม่ทิ้งที่อะไรวะ
ความรักมันอาจจะแบบว่า เหมือนลมใช่ป่ะที่แบบพัดอะแต่ว่าพัดพัดไปแล้วอะแต่ก็ยังอยู่กับที่อะ
ก็คือแบบ
อืม
ทะเลาะกันอย่างเงี้ยเหรอเอาประมาณนี้ป่ะล่ะ
ไม่ทะเลาะไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวกับทะเลาะเลย
ไม่ทะเลาะดิ อย่าใส่ความคิดของตัวเองดิ
เออ
อันนี้เป็นข้อพึงระลึกไว้ในการถอดคำประพันธ์ห้ามนักเรียนใส่อารมณ์และความรู้สึกของตนเองลงไปต้องเป็นความคิดความนึกคิดของกวีเท่านั้นค่ะ
อืม
แบบ ยัง
ประมาณ
อาจ
ไงวะ
ว่า
จะเอนบ้างปะ
ไม่อ่อนไหวไปกับความรักมากอืมคือไม่นอกลู่
บางครั้งอาจจะอ่อนไหวบ้าง
เออบางครั้งอาจจะแบบอ่อนไหว
อาจจะ อ่อนไหว
ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยทุกคนย่อมมีย่อมย่อมต้องการความรักใช่ป่ะเออแต่ว่า
ต้องการ เออถูกถูก เออ
แต่ว่าความรักเนี่ย ย่อมมีขอบเขต
อืม
อ่า
ถ้าถ้าแบบ เรามีความรักเอ่อ อย่าแสดงออกจนเกินไปอ่ะ
อ่าฮะ
แบบ
เออจะดูไม่ดี
มันจะดูไม่ดี
ใช่
เออ
เหมือนกับต้นไม้ที่โดนพายุพัดแล้วเนี่ยเออมันก็ยังไม่เอ็นเอียงไปตามพายุ
อยากจะบอกเพื่อนๆครูนะคะว่าเราอย่าเพิ่งมองเด็กว่า เขาทำสิ่งนี้สิ่งนั้นไม่ได้ ถ้าอาจารย์ให้เปิดโอกาส คือถ้าครูทุกคนเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเด็กเขามีอะไรเหนือกว่าที่ที่เราคิด
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
เริ่มต้นจากเหมือนวิจารณ์เพลงก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นวิจารณ์วรรณคดีครับ วิเคราะห์วิจารณ์วรรณคดี วิธีนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
อืมเดี๋ยวก่อนนะคุณครูคุณครูท่านนี้เนี่ย ถ้าเป็นบทบาทเนี่ยเขาได้แสดงบทบาทของความเป็น facilitator นะ
ครับ
บทบาทของการเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกในการที่เตรียมประสบการณ์แล้วก็จัดกิจกรรมนะ
ครับ
แล้วก็ ดูแล จนกระทั่งเด็กสามารถทำงานได้เสร็จ แต่ว่างานนี้มันเป็นสองระยะก็คือการ
อืม
เข้าใช้กิจกรรมอะไรนะพินิจ พินิจวรรณกรรมเพลง
ครับ
ที่แปลว่าอะไรคิดอย่างลึกซึ้งอะ
ครับ
แล้วก็จึงมาทำการวิเคราะห์วรรณคดี
ครับ
เพราะด้วยให้เหตุผลว่า ถ้าเด็กเนี่ยมีความสามารถในการที่วิเคราะห์เพลงได้ซึ่งใกล้ตัวถนัดแล้วก็เป็นเรื่องของชีวิตของเขาอะนะ
อืม
เขาก็จะมีพื้นฐานในการที่จะไปวิเคราะห์และวิจารณ์
อืม
วรรณคดีอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่อาจารย์เขาเรียนรู้แล้วเขาก็จัดเรียงลำดับเนื้อหา
ครับ ก็สังเกตเด็กก็เลือกเพลงฮิตๆที่ตัวเองชอบร้องได้
อ่านั่นน่ะเขารู้ไงฮะแต่ทีนี้ก็ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยโอ้อาจารย์ว่านะ
ฮะ ครับ
ทั้งเป็นสามารถเรียนวิทยาศาสตร์เรียนคณิตศาสตร์ได้คือเรียกว่ารอบรู้
ครับ
ดนตรีก็ชอบเต้นรำก็เอารำก็ได้กีฬาก็เป็นเยี่ยมแถมวาดภาพ
ดนตรีกีฬาอ่า อ่า ครับ อืม
ได้หมดน่ะ
ต้องต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม เด็กยุคนี้ต้องแบบนี้
จริงๆแล้วเด็กนี้ต้องแต่
ครับ
ต้องแบบนี้แหละ <laughs> คือ
อืม บูรณาการได้
สมองซีกซ้ายซีกขวานะคะอันเนี้ยจะชัดเจนก็คือเราต้องการเด็กสมัยใหม่ที่ต้องพัฒนาทั้งสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา
ครับ ครับ
เนื้อหาที่สอนก็คือสอน หลักการวิเคราะห์และวิจารณ์
อืม
วรรณกรรม
ครับ
นะคะแล้วก็กรอบในการ วิเคราะห์และวิจารณ์วรรณกรรมมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็มาสอนเรื่องในนี้ก็จะมีสอนเรื่องอุปมา เรียกว่าอุปมาโวหารอุปลักษณ์แล้วก็เรื่องของอธิพจน์หรืออติพจน์
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นความรู้ปลีกย่อยที่อยู่
อืม
ในเรื่องของการที่เราจะวิเคราะห์เพลง
ครับ
แล้วต่อมาก็จะเนื้อหาที่สอนก็คือเรื่องของเอ่อการวิเคราะห์วิจารณ์ วรรณคดี ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็วิธีการ ถอดคำประพันธ์นี่เป็นต้น
อืม
นี่เราก็จะมาดูต่อไปว่า อ้าวถ้าอย่างนั้นเนื้อหาเนี่ยชัดเจนตรงตามธรรมชาติวิชา แล้ววัตถุประสงค์ล่ะ
Why ครับ
เออ why สอนไปสอนไปทำไม
อืม ครับ
ประเด็นสำคัญคือ เราก็จำหลักว่าการสอนครั้งนี้ก็ไม่ได้เน้นแค่ตัว process ว่า เขาสามารถวิเคราะห์เขาสามารถวิจารณ์วรรณกรรมเพลงแต่ประเด็นคือเขาต้องมีสามารถอธิบายคือเขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องวิธีวิเคราะห์วิธีวิจารณ์
อืม
วรรณกรรมเพลงด้วยแล้วก็อะไรคะวรรณคดีด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องสามารถอธิบาย
อืม
อธิบายอะไรอธิบายหลักการ
ครับ
หลักการ
ในการวิเคราะห์
หลักการวิเคราะห์หลักการวิจารณ์
ตอนที่เขาออกไปร้องเพลงแล้วเขาตอนท้ายที่เขาพูดใช่ไหมฮะว่าในเนื้อเพลงนี้
วรรณกรรมเพลง อ่านั่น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 คือการวิผลของการวิเคราะห์
มี ครับ มีเอ่อตรงไหนที่เป็น
แล้วก็ มามาจากไหนใครร้องแล้วมีอ๋อตรงนั้นที่เป็น
ใช้ อธิพจน์ อันไหนเป็นอุปมาอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะถูกข้อนะคะที่เป็นอุปมาโวหารอุปลักษณ์
ครับ ครับ
ตามที่อาจารย์ได้เสนอประเด็นในระหว่างที่เด็ก
อืม
กำลังทำงานและพบปัญหา
ครับ
ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยเด็กก็จะสามารถที่จะ ทำอะไรได้อีกวิเคราะห์วิจารณ์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของวรรณคดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเขาได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งในเรื่องของกระบวนการคือคิดสามารถวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็เขียนออกมา
อืม ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องของ performance ออกมาก็คือปฏิบัติได้นะคะ
อืม อาจารย์ครับถามตรงนี้นิดหนึ่งฮะคือผมยังเคยเรียนที่แบบว่า ครูเลือกให้ หรือว่าสั่งว่าเธอเอาเรื่องนี้ไปแล้วไปสมมติไปวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องเดียวกันหมดทั้งห้อง
ใช
กับ่วิธีนี้ที่ให้เด็กเลือกเองตามความชอบความสนใจของแต่ละคน
ค่ะ อ๋อนี่นะดีนะใช้ประสบการณ์เดิม
เหมือนหรือต่างกัน ครับ
ก็ต่างกันก็คืออันนั้นก็จะเป็นแบบที่ครูกำหนดไว้หนึ่ง
ครับ
แต่หนึ่งนี้ก็คือให้แล้วก็ทำตาม
ครับ
สิ่งที่ฉันกำหนดให้สิ่งที่ครูกำหนดให้คือในขณะที่เรารู้ว่าเด็กไม่เหมือนกันเด็กต่างกันแต่ว่าคนแต่ละคนก็พัฒนา
ครับ อืม ครับ
เป็นไปตามความสนใจความถนัดเต็มตามศักยภาพให้แตกต่างตามความสนใจ
อืม อ๋อ ถ้างั้นยุคปัจจุบันต้องเป็นแบบนี้ต้องแตกต่างตามความสนใจ
ต้องควรจะเป็นแตกต่าง แล้วอาจจะทำตัวอย่างให้เหมือนแล้วก็ไปเลือกตามความสนใจหรืออาจจะเลือกตามความสนใจเลยอ่าทีนี้ประเมินนะสงสัยการ
อ๋อ
ประเมินไหม
How to evaluate กำลังจะถามเลยนะอาจารย์ครับการประเมิน
ประเมินที่เราเห็นชัดเจนก็คืออาจารย์ประเมิน การนำเสนอ
ครับ
หน้าชั้นเรียนของเด็กแต่ละกลุ่ม
อืม
โดยการที่จะชัดเจนที่ว่าจะให้คะแนนพิธีกรให้คะแนนใครนะคะนักร้องแล้วก็ให้คะแนนอะไรเนาะ
ครับ อืม
ผู้ที่เล่นเล่นเล่นดนตรีแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นแบบประเมินเพียงแต่อาจารย์เนี่ยประกาศว่าได้คะแนนเท่าไหร่มันก็เร้าใจเด็กเหมือนกันนะ
ครับ อืม
นะอันนี้ก็จะเห็น
เกือบเต็มเกือบเต็มหมดเลยนะฮะ
เออก็เป็นกำลังใจ
นะฮะเด็กก็ทำป้ายไฟป้ายไฟจริงๆครับเขียนว่าป้ายไฟ้
เออ ป้ายไฟโอ นั่นแหละเข้าสมัยนิยมทีนี้อาจารย์กำลังมองว่าถ้าสมมุติว่าถามเมื่อกี้คุณแอดถามอาจารย์ว่ามันน่าจะประเมินอะไรได้ก็อยากให้ใช้หลักว่า
มามาเชียร์กัน ครับ
ในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นในเรื่องของการเรียนรู้ตามสภาพจริงอย่างเงี้ย มันก็ต้องถามตอบง่ายๆว่าแล้วเราจะประเมินอะไร
ครับ
นั่นก็คือเราก็จะประเมินอะไรด้านความรู้ความเข้าใจด้วยจะออกแบบสอบสั้นๆ multiple choice หลายคำตอบหรือจะอาจจะสัมภาษณ์เด็กก็ได้
อืม ครับ
แล้วก็จะประเมินในเรื่องของความสามารถในการวิเคราะห์วิจารณ์ก็ดูจากผลงาน
อืม
แล้วก็จะประเมินในเรื่องของคุณลักษณะเหล่านี้ก็สังเกต
ครับ
จากสิ่งที่เขา ไปทำแล้วเขาชื่นชอบเขาบอกเรามา
อืม
หรือมีวิธีหนึ่งก็คืออาจจะให้เด็กเนี่ยเขียนประเมินตนเองที่เราเรียกว่าบันทึกการเรียนรู้
ครับ
เราเคยนำเสนอไปแล้วตอนนี้หรืออาจจะเขียนอีกวิธีหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า journal writing การเขียนอนุทิน
เป็นยังไงฮะ
ซึ่งก็เขียนเหมือนเรื่องราวสมุดจะสมุดจ๋าว่าไปอย่างที่แหมสมัยเด็กไม่เคยเขียนละจ๊ะ
อืมครับ อนุทินนะ
อนุทิน
อาจจะเรียกว่าอย่างอื่น
อนุทินชีวิตอนุทินความรักอนุทินชีวิตแต่มันเป็นไดอารี่ของการเรียนรู้ในแต่ละคาบการสอนก็จะเขียนไปแล้วครูก็ทำการวิเคราะห์ว่า
<laughs> ไดอารี่หรืออะไรเงี้ย ครับ อืม
ในเนี้ยมันจะบอกเลยว่าเธอเรียนรู้อะไรเธอชอบอะไรเธอรู้สึกยังไงเธอไม่รู้เรื่องอะไรเธอเธอชอบครูไหมเธอชอบเพื่อนไหมเธอมัน มันอยู่ในนั้นมันเรียกว่า
ครับ
reflective logs คือมันสะท้อนกระบวนการเรียนและความรู้สึกที่มีต่อสิ่งต่างๆนะคะต่อเพื่อนต่อผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ต่อครูนี่เป็นต้นนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็อาจารย์กำลังมองว่าอีกอย่างก็คือว่านี่คือเรียกว่าเราทำการประเมินและสุดท้ายก็อยากฝากว่าวันนี้ ถ้าอาจารย์สามารถเขียนบันทึกหลังสอน
ครับ
ได้สบาย
อืม
ก็คือหนึ่ง ผลของการจัดการเรียนรู้เป็นยังไงนะคะ ในการจัดการเรียนรู้เนี่ยคือสภาพนี่เป็นยังไงแล้วก็จะพบว่านักเรียนเป็นยังไงของของการเรียนครั้งนี้
อืมชอบไม่ชอบยังไงมีปฏิกิริยาแบบไหน
เออใช่ไหมในด้านความรู้ในด้านกระบวนการในเรื่องของเป็นไปตามวัตถุประสงค์ไหม
ครับ ครับ ที่อาจารย์เคยเคยบอกแล้วว่าอยากให้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยเขียนบันทึกหลังการสอน ซึ่งซึ่งควรจะทำทุกทุกครั้ง
ต้องทำทุกครั้งทุกครั้ง
ทุกครั้งด้วยนะ
ถ้าทำมันก็ติดเป็นนิสัยแหละเพราะว่ามันสามารถ
ครับเราก็จะมาเน้นมาย้ำเป็นระยะระยะ
เพราะว่าแบบประเมินพอทำไปแล้วก็ต้องทำแบบประเมินนั้นให้มีค่า
ครับ
ออกมาเป็นตัวลงตัวเลขออกมา
อืมเด็กจะลืมสิ่งสำคัญก็คือการวิเคราะห์วิจารณ์แล้วนะฮะ
อืมแหมเมื่อกี้แบบให้ A บวกป่ะ ให้ A บวกนะแล้วก็ปรบมือแบบไม่รู้รอบไหนให้อีกด้วยนะคะคืออันนี้เป็นประเด็นที่ดีมากๆเลยที่อาจารย์ก็ลืมไป
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ ครับ
นะคะก็คือว่าการที่เราจัดการเรียนการสอนแบบให้เด็กทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าต่างกลุ่มต่างก็ต่างไปทำมาก็คือไปมีกรอบของการวิเคราะห์ให้มีกรอบของการวิจารณ์ให้
อืม ครับ อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยความสำคัญอย่างยิ่งนอกจากที่เด็กจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์แล้วเนี่ยกลับมาต้องให้เด็กมาสรุปว่าที่กิจกรรมที่ทำเนี่ยมันสอนอะไรกับเรา
อื ม ครับ
มันสอนให้เรา เป็นผู้ที่สามารถวิเคราะห์ได้สามารถวิจารณ์วรรณกรรมเพลงเนี่ยเขามีหลักการวิเคราะห์วิจารณ์วรรณกรรมเพลงอย่างไร
อ่าตรงนี้เราจะบอกใช่ไหมฮะ
และในการวิเคราะห์ใช้กรอบอะไรเด็กต้องเป็นคน
ครับ
กำหนดเพราะเด็กทำกิจกรรมดำเนินมาคือเด็กก็จะแยกแยะ
ครับ อืม
หาจุดเด่น หาความสัมพันธ์อยู่บนกรอบที่อาจารย์เขากำหนดให้ยี่สิบข้ออาจจะเลือกใช้
ครับ
สามสี่ ข้อ
ครับ
อาจจะสำคัญที่สุดอยู่จุดมุ่งหมายของเพลงนั้นความเป็นมาของเพลงนั้น
อืม
รวมทั้งการรูปแบบของการนำเสนอ เพลงแล้วก็รวมทั้งเนื้อหาของเพลงนั้น
ครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการสรุปนี่สำคัญอย่างยิ่ง
สำคัญอย่างยิ่งและและอย่างนี้อย่างนี้นะจะเห็นได้ว่าหลักแต่ละกลุ่มเนี่ยอาจจะ
ใช่ไหมฮะ
ต่างกันไม่เหมือนกันแต่อยู่ในมโนทัศน์เดียวกัน
ครับ กรอบเดียวกันใช่ไหม
ครูจึงมีหน้าที่ที่จะมาทำการกรุ๊ป
ครับ
แยกแยะแล้วก็สรุปเป็นหลักของห้อง
อืมอืม
แล้วหลักที่ได้มานี้อาจจะ ไม่ตรงกับหลักทฤษฎีที่ครูเตรียมเราก็เสริมไม่เป็นไรมันเน้นกระบวนการแต่เราเสริมเติมว่าในหลักเนี่ยต้องหนึ่ง
เป็นไรไหมฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ครับ
สอง สามนะหลักการของการวิเคราะห์วิจารณ์
อืม คือเอาหลัก หลักวิเคราะห์วิจารณ์แบบวิชาการมาจับกับประสบการณ์ที่เด็กมีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่ากระบวนการของการที่เด็กกำลังสร้างมโนทัศน์
ครับ
ด้วยตัวของเด็กเองแต่การสร้างมโนทัศน์นี้ผ่าน
อืม
learning by doing ผ่าน doing activity นะคะตัวนี้ก็คือกระบวนการที่เราอยากให้เห็นว่านี่มันคือเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง child center
ครับ
เพราะเพราะเด็กสร้างความรู้ด้วยตัวเอง
อืม
เด็กมีปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่มระหว่างกลุ่มกับระหว่างครูแล้วก็เด็กใช้กระบวนของการเรียนรู้คือกระบวนของการสื่อสาร
ครับ
กระบวนของการวิเคราะห์กระบวนของการวิจารณ์ในการที่ทำให้เขาได้ผลงานออกมา
ครับ
และก็ตามด้วยเขาได้นำเอาความรู้เรื่องของการวิเคราะห์ แล้วก็วิจารณ์เนี้ยไปใช้ในชีวิตจริงๆก็คือวิเคราะห์เพลงที่เขาชอบวิเคราะห์วรรณคดีที่เขาชื่นชมอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วก็ได้ใส่ไอ้เรื่องของความรู้สึกโดยผ่าน learning logs หรือผ่าน journal writing อันนี้ก็จะเรียกว่าครบเครื่อง
อืม
คือเป็นการจัดการเรียนการสอนอที่เน้นอะไรคะเด็กเป็นศูนย์กลาง
ครับ
แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือการได้ชิ้นงาน เพราะชิ้นงานนี้เนี่ยจะเป็นหลักฐาน evidence of understanding คือหลักฐานที่แสดงว่าเด็กเข้าใจเข้าใจ
ครับ
คือเข้าใจแล้วเข้าใจเรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์เข้าใจแล้วสามารถทำได้แล้วมันก็จะไป meet ก็คือไปบรรลุตามตัวชี้วัดเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไว้
ครับ
แล้วก็สู่มาตรฐานที่ ห้าจุดหนึ่ง
ครับ
ในสาระสำคัญคือสาระ ที่ห้าก็คือวรรณคดีและวรรณกรรม
ในที่สุด
นะคะ ในที่สุด
จบการวิเคราะห์วิจารณ์แต่เพียงเท่านี้ <laughs> ทั้งหมดนี้แหละครับเป็นประโยชน์ที่ได้จากซีรีส์คู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูครับที่เพื่อนครูชมแล้วนำไปใช้ได้ทันทีเลยครับไปวางแผนไปออกแบบการสอนเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ได้นะครับถ้าอยากชมตอนอื่นๆมีให้ดาวน์โหลดครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี ครับโดยอาจารย์พิมพันธ์จะเป็นผู้วิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้ในทุกครั้งไปนะครับวันนี้เวลาของซีรีส์คู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูหมดแล้วครับพบกันในครั้งหน้าอาจารย์พิมพันธ์และผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ